ข้อเสียของไอเนี่ยที่ทำเป็นแนว นี่เอาจิจิกันมาเนี่ย
頑張れ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่ารอด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้เป็นวันที่หิมะตกวันแรกของปีเลยนะคะ ทุกคนก็คือวันที่ 31 ธันวาที่คากาวะตกครั้งแรก แล้วตูนก็เคยเห็นหิมะ แล้วก็สัมผัสหิมะครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมา 1 ปี 10 วันแล้วก็เพิ่งจะสัมผัสนะ เดี๋ยวตูนจะไปสวนของตูนนะคะ เพื่อไปดูไปเช็ค ต้นไม้ตูนว่าเป็นยังไงโอเคไหม ถ้าสมมติเขาไม่โอเคตูนต้องใช้ผ้าพลาสติกหรืออะไรพวกนี้คลุมเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกของตูนเหมือนกันที่เจอหิมะเนาะ <laughs> โอเคไปกันค่ะ เฮ้ยทุกคน หิมะแรกของปี เพิ่งเคย นี่ทุกคนเห็นไหมหิมะตก โอ้ย เพิ่งเคยเห็นหิมะตกแต่ว่าไม่เยอะนะอุ้ยจริงด้วยหิมะมาแล้วหนาวมาก ทุกคนเห็นหิมะไหม หนาวมาก สวย ตกเยอะๆนะ <laughs> อยากให้ตกเยอะๆ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นที่นี่ขาวโพลนแล้วก็ไม่เคยเห็นหิมะตกที่นี่เลย ว้าวว้าวว้าว หนาวสุดๆเลย ไม่มีตู้เย็นเหรอ โอ้ยหนาว ทุกคนหนาวมากหนาวมากหนาวมากจริงๆ โอ๊ย สวยจัง หิมะแรก หนาว หนาวสุดเลย หนาวแต่สวยอะ เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวออกมาถ่ายอีก พริกตุนจะรอดไหม <laughs> ต้องมาเช็คพริกตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่ารอด ตอนนี้ก็ยังตกแบบต่อเนื่องนะคะทุกคน สวยมากเลยอะครั้งแรก <laughs> แต่เป็นห่วงต้นไม้มากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้กันที่สวนนะคะ เป็นห่วงมาก หิมะตกสิ่งแรกที่ตุนคิดเลยก็คือต้นไม้ตุนจะเป็นยังไงนะคะ ปลูกเขาแล้วไม่อยากให้เขาตายอะต้นมะละกอ มันดูสวยมากแต่สวยมากเลยอะ
あったか
น้อย
お餅。
あ、お日様が出た。
雪が降ってることね。
หนาวมาก
のみの。
หนาวมาก
こちゃんは映画見ましたか？あ。
เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้ประมาณ 2 องศาได้ทุกคน แต่ตอนเย็นนะ -1 องศา ตกกลางคืนประมาณ -1 -2 องศา อุ้ยหนาวมาก ลมแรงมากวันนี้ อุ้ยมะละกอฉัน จะร้องไห้ โอ้โห คนหนาวขนาดนี้เข้าใจมะละกอเลย ดูมะละกอใบของตูน เข้าไปดูกัน ดูใบเขา ดูใบเขาทุกคน โอ้ยแล้วหลานมากวนต้นมะละกอตูนเดี๋ยวตูนจะ <laughs> กรี๊ดนะ ถ้าทำใบตูนหักเนี่ย
寒い。
โอ้ยน่าสงสาร แต่ว่าใบใหม่ไม่มีปัญหานะ
寒いよ。
ใบขึ้นใหม่ไม่มีปัญหา
寒いよ。
สมุยโย สมุย สมุยโย เขาเข้าออกกรีนเฮาส์ฉัน <laughs> หลัง ไม่น่าพามาเลย <laughs> นี่
ここ寒くないで。
本当？
うん。見て。
หลานเข้ามาในกรีนเฮาส์ตุนบอกว่า ตรงนี้ไม่หนาว
ほら、これ寒くないですよ。
โอ้ยต้นมะละกอตุนโอ้ยตุนเสียใจ
本当だ。
あったかいですよ。
晴れてる。
ดู
あらら。
มะละกอโอ้ยตรงนี้ อันนี้เน่า อันนี้แห้ง
この葉っぱ晴れてる。
ทิ้ง
これの葉っぱ
อันนี้เน่าโอ้ย
晴れてないけど。
ยังไม่ทันโตเลยลูกเน่าแล้ว อันนี้ขึ้นรา จะรอดไหมจะรอดจนถึงโตไหมเนี่ย
おじいちゃんのお家の中。
เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะคะมะละกอตุน ใบเริ่มไปแต่ใบใหม่เขาเยอะนะ ไอ้ใบใหม่ไม่มีปัญหา เพราะว่าใบเก่าโปรเทค
寒いよ。
ลมหนาวนะคะ คนข้อเสียของไอเนี่ยที่ทำเป็นแนวตรงนะคะเขาจะมีน้ำแข็งขังอย่างเงี้ย
ないよ。
เป็นน้ำขังนี้
โอ้
うんちゃん。本当にこれいらんの？これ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 。
これ
いらない？貯金貯金。あ、水が溜まった。
うん。
あ、
水。
うん、それそれダメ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 、ノーノー。ここにお水が溜まっとるとは。
なんか悔しい。
全然知らなかった。
こっちは。でもやだ。
พ่อมาช่วยนะคะทุกคนโอ้ย พ่อมาช่วย
うん。頑張れ。
頑張れ、宮じじ。
頑張れ。
頑張れ、宮じじ。頑張れ、宮じじ。頑張れ。
頑張れ。頑張れ。濡れてしまうよ、お父さん。
頑張れ。
ว้าย
宮じじ、頑張れ、宮じじ、頑張れ。
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวต้องมีการแก้งานกรีนเฮาส์แน่ๆเลยหลังปีใหม่เดี๋ยวต้องแก้กรีนเฮาส์
宮じじ、頑張れ、宮じじ、頑張れ。宮じじ、頑
ว้าย พริกโซรามาเมะ ไม่ใช่พริก โซรามาเมะโทปักอ้า
うん、大きくなってる。
โอเคเดส
あ、
แต่ว่าพริกพันธุ์ญี่ปุ่นตัวนี้พันธุ์อะไรนะ ทากาโนะซึเมะ ทุกคน แห้งแล้วจะลาโลกแล้ว ทากาโนะซึเมะจะตายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บนะคะเดี๋ยวรอผ่านช่วงปีใหม่ไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บตอนนี้ไม่มีเวลาตัวนี้โป๊ยเล้งนะทุกคนโต
ここにいっぱい、こっちこっちこっち。はい。
หลานๆช่วยกันเก็บอันนี้ไดคอน
うんとこしょ。
<laughs>
どっこいしょ。うわー、
อ้า
<laughs>
寒い寒い。
พริกของตูน ใบไปหมดแล้วอะ ใบร่วงอะ ใบร่วงหมดเลยอะ เหมือนอย่างนี้เลยอะ เหมือนต้นไม้ <laughs> คือต้นอะไรนะพญาไร้ใบอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ไม่มีใบอะทุกคน ไม่มีใบใบร่วงแต่ว่ารากเขารู้สึกโอเคนะต้นเขายังไม่ดำอะไรเลย ต้นเขายังโอเคเดี๋ยวต้องถามผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวต้องถามอากิว่าเขาสามารถโตได้ไหมแต่ตูนช็อกอันนี้มากเลยอะพันธุ์นี้ตูนได้มาจากโคจินะทุกคน ได้มาจากคุณป้าขายพริก แล้วเผ็ดมากเผ็ดเท่าพริกขี้หนูบ้านเราเลยแต่ว่าตูนถามชื่อพันธุ์แล้วป้าจำชื่อพันธุ์ไม่ได้เพราะได้พันธุ์มาจากเพื่อนนะคะ ตัวนี้ ทนหนาวดูทุกคนใบเขายังอยู่ครบเลยแล้วยังแบบเนี่ยยังติดดอกติดลูกอ่ะ โอ้พันนี้เลิศมากพันนี้ตุนปลูก1แล้วก็ตรงนู้นอีก2 3 4เนี่ย เขาทนมากดูทุกคนใบเขายังอยู่เลยเนี่ย ใบยังอยู่แต่ตุนไม่รู้ชื่อพันธุ์จริงๆเพราะตุนถามป้าที่ขายเขาก็ไม่รู้ชื่อพันธุ์เหมือนกัน ส่วนไชเท้าอะไรพวกนี้เขาทนหนาวอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไร ตรงนั้นเป็น ถั่วลันเตา ไม่มีปัญหา จะมีปัญหาก็ตรงพริกนั่นแหละแต่ว่า จะไม่ตัดถ้าไม่ไหวจริงๆอะถึงจะค่อยตัดออกแต่ว่าเขายังดูทนได้อยู่กระเพราตูน ไปหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่เมล็ดร่วงหมดแล้วเหรอเนี่ย ตุนดูเมล็ดก่อนนะคะ ว่ายังมีอยู่หรือเปล่า มี กะเพรา เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งแล้วตูนจะมาเก็บเมล็ดเขานะคะ เขาแห้งหมดแล้วนั่นแหละเก็บได้แล้วแต่ว่ายังไม่เก็บ ยังไม่มีเวลา ขมิ้นเอาไว้อย่างนี้ ตะไคร้โอเค ไม่น่าห่วงอะไรโอเคแต่ว่า greenhouse นั่นแหละที่น่าห่วง greenhouse ตัวนี้ด้วยนะ โอเคใช่ ตรงนี้เป็นต้นมะละกอด้านล่าง
ない。おお、本当。
โอเคอยู่แต่ว่า
ダメかもね。
ข้างบนดู
まあいいや。
เขาเรียกอะไรนะข้างบนดูแข็งแรงกว่าข้างล่างโหใบไหม้ไปเยอะเลยอะ
お姉ちゃんが。
โอเค ทำไมนะทำไมข้างบนน่าจะเป็นเพราะไอ้นี้แน่เลยอะบ้านของคุณปู่ไอ้นี้บังลมไปเยอะ
通りたい。見たこと通りたい。
แต่ตรงนี้ บังลมไม่ได้เท่าไหร่ แต่ติดลูกเยอะไม่อยากให้ตาย โอเคทุกคนวันนี้หนาวแบบหนาวสุดๆไปเลยประมาณ 1-2 องศาแต่ว่าที่หนาวมากเพราะว่าลมแรงมากทุกคนเห็นไหมได้ยินเสียงลมตลอดเวลาเลยนะคะ ลมแรงมากๆแล้วตอนเช้าหิมะตกด้วย โอ๊ยดูจมูกตุนแดงหมดแล้ว โอเคเดี๋ยววันนี้ตุนขอลาไปเท่านี้นะคะทุกคนหลังปีใหม่เดี๋ยวตุนจะมาเข้าสวน แล้วก็จัดการแก้อะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแก้ตรงไหนบ้าง เพราะช่วงนี้ตุนยุ่งกับการเตรียมเซตอาหารขึ้นปีใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอการเตรียมเซตอาหารปีใหม่และวัฒนธรรมปีใหม่เนาะโอเควันนี้ตุนขอตัวลาเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ